วันนี้กับข้าวเสร็จเร็วค่ะพี่ๆ จัดกันไป จัดกันไปนะคะนะคะ คนอย่างฉันไม่ได้คิดโซโซ อย่านะคะ อย่านะคะ สวัสดีวันพุธค่ะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ ติ้งมาทำคั่วไก่พริกแกงใต้กันค่ะ ใช้ไก่บ้านเนื้อนุ่มเนื้อแน่นนะคะ แล้วก็ปวยเล้งน้ำมันหอยค่ะพี่ๆ ปวยเล้งน้ำมันหอยนะคะ ทานกับคั่วไก่ แล้วก็ไข่ต้มพริกน้ำปลาแค่นี้ติ้งก็ตั้งโต๊ะเสิร์ฟสบายๆได้แล้วค่ะ ตอนนี้ขอตำน้ำพริกก่อนนะคะ แล้วจะมาผัดไก่โชว์ค่ะ สำหรับวิธีทำวัตถุดิบส่วนผสมของพริกแกงใต้นะคะ ติ้งเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถเปิดไปดูย้อนหลัง kinkabting ในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ รับรองค่ะ สูตรนี้เด็ดค่ะพี่ๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะคั่วไก่บ้านหอมๆพริกแกงใต้นะคะ ต่อไปนะคะติ้งก็จะทำเมนูปวยเล้งผัดน้ำมันหอยนะคะ ได้ปวยเล้งสวยๆมารากพร้อมปลูกค่ะ ปวยเล้งน้ำมันหอยนะคะ ปวยเล้งเขาเป็นผักที่ติ้งมองว่าเขามีความอ่อนโยนนะคะ เวลาที่ลงไปในกระทะเนี่ยต้องเจอไฟแรงๆ แล้วก็ผัดไปมา ต้องคอยสังเกตค่ะ ถ้าผักเขาสุกมากไปก็จะทำให้เหนียวนะคะ เอาใจยากเหมือนกันค่ะ ติ้งจะปรุงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ผัดใส่กับกระเทียมได้เลยค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยทุกเมนูค่ะ ตอนนี้ติ้งพร้อมตั้งโต๊ะมื้อพิเศษทานกับคนพิเศษกันแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตาม แม่ครัวบ้านๆคนนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามและรับชม